เฮาไอ้แบบ บ่อยากให้น้ำหนักเพิ่มไปกว่านี้หั้นนะ เพราะว่าหยังฮู้บ่ ข่อยเคยน้ำหนักขึ้น <laughs> เจ็ดสิบกว่า บาดนี้เสื้อผ้าใส่บ่ได้ ข่อยก็เลยจำเป็นจะต้องได้ควบคุมอาหาร บางเทื่อที่เห็นข่อยกินหลายๆนะมันเป็นแบบคลิปหลายมื้อเอามาร่วมกัน มันลงบ่ทันข่อยก็เลยเอามาลงมื้อเดียว มันก็เลยเบิ่งคือว่า คือกินหลายแท้นะ ที่จริงบ่แม่นเด้อ นี่ ไอเฮาสิบ่กินแบบ พวกพวกแป้งอะนะ พวกข้าวแบบนี้ว่าง่ายๆไป พวกข้าวนี่สิสิบ่ค่อยเน้น แต่ว่าเลิกกินข้าวเหนียวนะ กินได้อยู่แต่ว่ากินได้หน่อยเดียว ส่วนมากอยู่เฮือนสิซื้อข้าวกล้องมากินน่ะ เพราะว่ามันสิไอ้ช่วยควบคุมน้ำหนักเราได้ดีนะ แล้วบัดนี้ ต้องไปออกกำลังกายแต่ข้อยน่ะบ่ค่อยมีเวลาไปดอก แบบว่า อาทิตย์หนึ่งข้อยอาจสิไปแบบสองมื้อแบบนี้สิเป็นแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออิหยังประมาณนี้นะ